เอ้าเวลาถ่ายคลิปชัดแล้วครับ สวัสดีนะครับ อ้าว ทีมงานโทนหนึ่งนี่ ได้มาวิ่งอยู่ตรงนี้นะครับนี่ ฝั่งนั้นน้องนนท์นะครับ กับอาจารย์ชาย ซูมิโตโมครับ ร้อย สามทางนี้นี่ร้อยสี่ครับ โรบิโก้ จานชู เรามาอยู่กับทีมงาน โทหนึ่งนะครับ อยู่หน้างานเหมานะครับนี่ วันละสองพันห้านะ น้ำมันใส่เองจัดเอง วันนี้นี่ถ้าไม่วิ่งตรงนี้ครับจอดกันหมดแล้วดูฝั่งนั้นจอดมาแล้ว ถนนวิ่งไม่ได้ครับเขาทำถนนใหม่นะครับเขาวิ่งแบบ ต้องไปกลับรถไกลนะวิ่งไม่ได้ เลยไม่วิ่งกันครับวิ่งไกลเกิน จากที่กลับรถก็ไกลอยู่แล้วนะ อันนี้ไกลกว่าเดิมเยอะครับ โอ้ตาเอ้ยตา หนักเพราะล้อมันมีล้อเดียวครับ ล้อยางรั่วนี่ตา สุดจัดอะขาเร่ง แล้วแกต้องเหยียบส่งนิดนึง ไอ้รอบก่อนไปไม่ไหวครับเททิ้งตรงนั้นเลย <laughs> โอ้ตอนเอามาใหม่ๆนี่หล่อมากเลยบางฟูนขาดนี่ ไม่ค่อยหล่อนะครับ เออน่าจะใส่ใหม่แล้วเอาไป